ครับ วันนี้จะมาทำรายการตับหมูผัดขิง แล้วแถมใส่เต้าซี่ด้วยครับ เต้าซี่นี่มาจากจีนนะครับ มาจากประเทศจีน คำว่าเต้า เต้าฮวย เต้าหู้ เต้า คำว่าเต้าแปลว่าถั่วนะฮะ ทำมาจากถั่วดำนี่แหละครับ เขาบอกเลยว่าได้รับเหรียญทองนะฮะ ได้รับถ้วยทองอันดับหนึ่ง หมูเฮียงเต้าสี เจ็กเก๋ง 1 ชั่ง นี่น้ำหนักจีนเขาคิดเป็นชั่งนะฮะ ไม่เหมือนไทยคิดเป็นกิโลนะครับ ไทยเราเรียกว่าเป็นกิโล จีนเรียกว่าถ้าเป็นกิโลเรียกว่ากงเก๋ง กงแปลว่ากงกัง ใครๆก็ร่วมกันใช้ นี่แหละครับ ที่ดำๆนี่ก็คือเต้าซี่ เต้าซี่ก็ 1 ช้อนโต๊ะก็พอ ไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ เพราะว่ามันจะมีความเค็มอยู่ มันหมักด้วยเกลือว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วเริ่มแรกก็ขิง เราก็เอาขิงไปผัดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูง่ายๆ นี่ครับ ตับหมูก็ตามที่บอกครึ่งกิโล 5 ขีด ก็คือครึ่งกิโลนั่นแหละครับ ครับ ตามรายการก็มีอยู่ในนี้แล้ว แล้วถ้าเมื่อผัดเสร็จแล้ว เราก็นี่แหละครับ คนจีนที่นิยมที่สุดก็คือเอาเห็ดหอมนี่แหละครับ ใส่ข้างบนนี่แหละครับ กำลังเดือด เรียกว่าโมโหเดือดเลย เอ้ย จะไปเรียกโมโหเดือดก็คงไม่ถูก กำลังเดือดอยู่นะฮะ กำลังเดือด เดี๋ยวก็วางไว้ข้างบนของง่ายๆนะครับ ตามรายการก็มีนี่แหละครับ นี่รายการนะ คุณจดไปได้เลย ง่ายๆนะฮะ จดไปได้เลย แล้วก็ทำได้ วิธีผัดรับรองอร่อยแน่ๆ อ๋อ แล้วลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง จีนที่นิยมใส่ก็คือเหล้า เขาเรียกว่าเสี่ยวจิ้ว ตามภัตตาคารเขาจึงจะใช้กันนะ ภัตตาคารใหญ่ๆ ภัตตาคาร <laughs> ริมถนนไม่ได้ใช้ เพราะว่าราคามันจะแพงมาก สำหรับทำอาหารโดยตรง พวกโต๊ะจีนอย่างเงี้ยจะมีใส่เสี่ยวจิ้วที่ราคาแพงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ตอนนี้ผมจะบรรยายเป็นภาษาจีนครับ ขอพักสักเดี๋ยวหนึ่ง 今日愛來做這个豬肝炒薑絲，這个過過袂學，啊，愛落這个薑，薑絲落去炒絲，了愛落較豆豉，豆豉，有時愛來炒較薑白樣，豆豉，這个一道一斤一斤，伊寫當一斤，毋是公斤，叫做一斤就對。伊有得著金牌个，這个當做一等个，那豬肝就是半公斤，半公斤，暹羅人用公斤个，有蒜頭，有薑，有豆豉，了這豬肝，了這就這个暹羅个，就是愛有這个นี่ก็暹罗字นะ暹罗字照这个暹罗字就那去做就对了เนี่ยทำตามเนี่ยมันก็ถูกต้องทุกอย่างรับรองได้ผลทุกอย่างนะครับแล้วสุดท้ายก็คือใส่เห็ดหอมนี่แหละครับใส่เห็ดหอมอยู่ข้างบนนี่แหละกำลังโมโหเดือดเลยเดือดใหญ่เรียกว่าโมโหเดือดนี่ไม่ถูกเดี๋ยวทำให้ดูเป็นวิธีที่ง่ายๆครับแล้วก็ต้องอีกอย่างหนึ่ง อย่างที่เมื่อกี้บอกอะใส่เหล้าเสี่ยวจิ้วนี่แหละครับเป็นจุดสำคัญทำให้หอมแล้วก็ใส่น้ำประมาณ1ถ้วยกาแฟนะครับเป็นของง่ายๆเดี๋ยวผมทำให้ดู เตาก็เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวทำให้ดู ครับกระทะเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันเลย ใส่น้ำมัน เพื่อจะเอาขิงลงไปผัด ผัดให้มันหอมก่อนว่ากันอย่างนั้นเถอะขิงนี่ต้องผัดก่อนนะครับ นี่จุดสำคัญมาก ใส่ขิงลงไปเลยใส่ลงไปหมดเลย แล้วก็ผัด ให้มันเกรียม ไฟไม่ต้องแรง ผัดให้มันเกรียมเท่านั้นเอง ให้มันเกรียมให้มันหอมให้มันเหลืองว่าอย่างนั้นเถอะมัน ถ้าเราอยู่ใกล้ๆเราสามารถที่จะดมได้ว่าอ๋อมันกลิ่นหอมแล้วยังแล้วสีมัน จะเป็น สีเหลืองนิดหน่อยนะฮะนี่ยังครับ ผมไม่กล้าเปิดไฟแรงให้ดูจริงๆแล้วเปิดไฟแรงก็ได้การดูมันจะ ดูลำบากหน่อยนี่ไม่ต้องใช้ไฟแรงนักผัดให้มันเกรียมให้มันหอม นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นมาก่อน แล้วก็ผัดหมู ผัดตับหมูแล้วก็อันนี้ค่อยเทใส่ลงไปพร้อมด้วยเตาซี่ นะฮะ ถ้าไฟแรง มันจะไหม้ ครับ นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้ว ครับ นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วผมก็จะเอาขึ้นมาใส่บนจานไว้ก่อน เดี๋ยวก็เทลงมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ก็อย่างนี้ ก็เทใส่จานไว้ก่อน แล้วก็จะเอาตับหมูลงไปผัดเลย เนี่ยวิธีง่ายๆไม่ยากนี่ก็เอาน้ำมันส่วนนี้แหละครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปอีกนิดหน่อย เติมน้ำมันลงไปอีกนิดหน่อยนะฮะ ง่ายๆของง่ายๆครับใส่น้ำมันลงไปอีกนิดหน่อย ครับ ทีนี้แหละครับ อยู่ที่ว่าคุณ ใจกล้าหรือเปล่าเท่านั้นเองอย่างที่ผมเคยบอกแหละครับเพราะว่าการผัด แน่นอนอยู่แล้วครับ แน่นอนอยู่ มันจะต้องลุกแน่นอน ครับ ครับนี่แหละครับ วิธีการผัด ของจีนก็คือผัดอย่างนี้ต้องใช้กระทะแบบนี้ นี่แหละครับแล้วเราก็เติมด้วยน้ำ เติมน้ำลงไปนิด ครับ กำลังหาน้ำอยู่ ครับ แล้วเอาน้ำใส่ น้ำมันหาไม่เจอ น้ำใส่ไปแทนก็ คือมันหาไม่เจอ ครับ นี่ครับแล้วก็ถือว่าเสร็จแล้ว แล้วเราก็ใส่เต้าซี่ลงไปเลย ใส่เต้าซี่ลงไป นะฮะใส่ลงไป ใส่ขิงลงไป ใส่เต้าซี่ลงไปใส่ขิงลงไป นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะถือว่าเสร็จแล้ว ใส่กระเทียมลงไป นะ ใส่กระเทียมลงไปครับง่ายๆอย่างนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว ครับ เสร็จขั้นตอนการผัดแล้วเรียกว่า ใส่เต้าซี่ ผัด ตับหมูผัดขิงนี่ก็มีแค่นี้แล้วขั้นตอนมันก็แค่นี้ง่ายๆของง่ายๆไม่มีลำบากนี่แหละครับแล้วเราก็ตักได้อย่างนี้ก็ตักขึ้นมาแล้ว นะเป็นวิธีที่ตักใส่เลย ง่ายๆแล้วก็เห็ดหอมเราค่อยใส่ทีหลัง นะฮะ เห็ดหอมค่อยใส่ข้างบนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้มันดูสวยงาม นะการค้าขายแบบโต๊ะจีนก็อย่างนี้ คือเห็ดหอมเนี่ยถือว่ามันสุกแล้ว มันสุกแล้วเห็นไหมมันก็ดูจะน่ากิน มันจะน่ากิน ของง่ายๆไม่ยาก นะครับเดี๋ยวมันเอียงหน่อย แล้วก็ กระเทียมใส่ลงไปเพื่อให้มันดูสวยงามไอ้ของง่ายๆอย่างนี้ไม่ ยาก นะ นี่ครับ นะครับ แล้วก็เอาเห็ดหอม เติมลงไปอยู่ข้างบน ก็แบบเดียวกัน นี่ครับ ง่ายๆไม่ยาก นี่ เห็ดหอมของคนจีนโต๊ะจีนส่วนใหญ่จะมีเห็ดหอม สังเกตได้เลย เพราะว่าเห็ดหอมถือว่ามีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์แล้วก็ คนเขาก็ นิยมอ่ะ เรียกว่านิยมกินเห็ดหอมเพราะอะไรมันจะ ให้ดูแล้วก็เอาน้ำมันใส่ลงไปนิดหน่อยนะฮะใส่ลงไปนิดหน่อย นี่มันก็จะ เป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยากนะครับ ง่ายๆครับแล้วบางคนก็แถมเอาขิงไฉวางอยู่ข้างบนอีก นะฮะเพื่อให้มันสวยงามเพราะว่าของจีนส่วนใหญ่แล้วก็คือ แบบจีนก็จะมีเข่งไฉมีต้นเข่งไฉนี่นะครับ นี่ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว นะตือกัว ฉาเกียวนี่แหละครับ ตับหมูผัดขิงนะราดด้วยเต้าซี่นะคือ ปกติก็ผัดขิงมันก็อร่อยอยู่แล้วนี่ใส่เต้าซี่ลงไปก็เพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นครับนี่ผัดแบบภัตตาคารนะครับท่านเอาไปแชร์ดูได้นะครับเป็นการทำเป็นร้านอาหารได้เลยครับอย่างนี้ของง่ายๆไม่ลำบาก งานของผมงานง่ายๆทั้งนั้นไม่มีอะไรยากเย็นครับต้องขอบคุณนะครับที่ท่านเอาไปแชร์เนี่ยเป็นของง่ายๆทำง่ายๆไปเปิดเป็นร้านได้เลยครับ ถ้ามีอะไรก็มาสอบถามได้ของง่ายๆไม่มีอะไรยากครับ นี่ก็ขั้นตอน ผัดตับหมูก็ จบด้วยแค่นี้แหละครับต้องขอบคุณมากนะครับที่ท่านเอาไปแชร์ สวัสดีครับ